ที่ใช้ในการเวียนเทียนในวันนี้นะคะขอได้โปรดส่งคืนให้พิธีกรอีกสองอันใช่ไหมคะ ค่ะอีกสองอันนะคะท่านผู้ใดเห็นว่าเทียนอยู่ที่ใดบ้างนะคะเป็นของสงฆ์ ก็ขอได้โปรดนำคืนให้พิธีกรค่ะ
เฮ้ยอ้ำไปไหนแล้วครับเนี่ย
ไม่รู้ ไปช่วยอะไร อยู่ยังอยู่ก็มาสองคันผมมารถสองคัน
รถไฟไม่มาครับวันนี้
ฮะมา พี่ครับ
จะตามมาคนเดียว
มาสี่สี่คน
ค่ะแล้วก็ขอเชิญร่วมบุญนะคะกับพี่ๆน้องๆชมรมแปดสิบพรรษาธรรมะอิสระค่ะ
คันละสี่ ห้าคนห้า คันหนึ่งห้า
หลายคนที่เป็นญาติที่มาใหม่ก็ยังสงสัยนะคะว่าชมรมแปดสิบพรรษาธรรมะอิสระนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร ทุกคนในชมรมก็เป็นลูกหลานในองค์หลวงปู่พุทธอิสระค่ะต่างก็ได้บรรพชาและอุปสมบทน้อมถวายกุศลในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแทนศิษย์ในองค์หลวงปู่พุทธอิสระในวาระที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเจริญพระชนมพรรษาแปดสิบพรรษาค่ะ และเมื่อมีโอกาสได้รับฟังคำสอนจากองค์ครูบาอาจารย์และคณะพระอาจารย์ของพุทธสถานแล้วก็มีจิตศรัทธามีความตั้งใจว่าแม้จะลาสิกขาแล้วก็จะประพฤติปฏิบัติขัดเกลาให้ตนเองเป็นผู้ที่เกื้อกูลให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม น้อมนำพุทธศาสนิกชนให้รู้จักบารมีในองค์หลวงปู่พุทธอิสระและก็สืบสานบารมีในการเผยแผ่พุทธศาสนาในองค์พระผู้มีพระภาคเจ้าให้แก่ไพศาลค่ะ
ฮะ ไม่รู้ต้องถามหลวงพี่ตัดได้ยังไส้แดง
จึงได้ร่วมกันตั้งชมรมชื่อชมรมแปดสิบพรรษาธรรมะอิสระในความเมตตาและในความกรุณาขององค์หลวงปู่พุทธอิสระ องค์หลวงปู่อนุญาตในการก่อตั้งชมรมนี้ค่ะ ชมรมนี้ได้จัดทำเรื่องราวอันเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจนเสมอมา อย่างเช่นการรวบรวมแผ่นซีดีและแจกโดยไม่คิดมูลค่าแก่เพื่อนสาธุชนที่มาร่วมรับฟังธรรมในในยามที่องค์ครูบาอาจารย์แสดงธรรมะประจำวันอาทิตย์ต้นเดือนและประจำวันอาทิตย์ที่สองของเดือนโดยเสมอค่ะ
ระวังการฤาษีระวังนิดนึงครับขอบบาง
สำหรับแผ่นซีดี นะคะก็ได้จัดแจกไปแล้วในครั้งนี้เป็นแผ่นที่สามค่ะ
ผมไม่ยกเลยพี่
ที่สามรวบรวมเรื่องราวการแสดงธรรม
ขอเปิดทางเก็บของหน่อย
หัวข้อการแสดงธรรมในองค์หลวงปู่พุทธอิสระ
หลวงพี่มีที่ตัดหรือเปล่าครับ
ดังนั้นก็ขอเรียนเชิญนะคะ
ไม่มีอ่ะ
เราจะร่วมบุญกุศลได้ไม่ยากด้วยการสั่งจองเป็นเจ้าของเสื้อโปโล
ห้ามไงต้อง
ซึ่งได้จัดทำ
ฝั่ง ฝั่งที่ตรงยอดนะฮะเดี๋ยวกลัวมันร่วง
บริเวณอกด้านซ้ายกระเป๋าเสื้อก็จะมีตราของชมรมแปดสิบพรรษา
กลัวร่วงเลยบอกให้หลวงพี่เข้าไปปลดให้หน่อย
ซึ่งเป็นรูปของมงกุฎพระพุทธเจ้า
โอเคครับ
สำหรับมงกุฎพระพุทธเจ้านี้ก็เป็นการออกแบบโดยองค์หลวงปู่พุทธอิสระเพื่อที่จะประดิษฐานในธงสำคัญซึ่งจะประกอบในงานบุญของพุทธสถานโดยเสมอมาค่ะ
ขอบคุณครับ
องค์ครูบาอาจารย์ อนุญาตให้ใช้ตรามงกุฎพระพุทธเจ้านี้เป็นตราชมรมธรรมะชมรมแปดสิบพรรษาธรรมะอิสระ ในขณะนี้ก็จัดทำเสื้อยืดโปโลนะคะเป็นเสื้อขาวติดแถบแดง ด้านหลังก็จะปักคำว่าชมรมแปดสิบพรรษาธรรมะอิสระ ด้านหน้าที่กระเป๋าเสื้อก็จะปักชมรมแปดสิบพรรษาธรรมะอิสระพร้อมทั้งเครื่องหมาย
อะไรอ๋อ อ่าเดี๋ยวแบ่งก็ได้
มงกุฎพระพุทธเจ้าค่ะ สามารถสั่งจองนะคะ ได้ที่เบอร์หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง สอง ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง สอง ซึ่งเป็นหมายเลขโทรศัพท์ของท่านประธานชมรมคุณสิทธิชัยเกิดสิริกุลวงศ์ค่ะ หรือว่าจะสั่งจองผ่านเว็บไซต์ของชมรมแปดสิบพรรษาก็ได้ ซึ่งถ้าหากว่าท่านสะกดภาษาอังกฤษพรรษาไม่ได้นะคะก็เข้าเว็บของวัดมูลนิธิธรรมะอิสระวัดอ้อน้อยนะคะอ้อน้อย ดอท โอ อาร์ จี ก่อนก็จะมีเว็บลิงก์ไปยังชมรมแปดสิบพรรษาธรรมะอิสระค่ะก็ขอได้โปรดร่วมกันเป็นเจ้าของเพราะว่า รายได้ก็จะนำถวายองค์หลวงปู่พุทธอิสระเพื่อก่อสร้างพระพุทธรูปปางนาคปกค่ะ สำหรับพระพุทธรูปปางนาคปกนั้นก็จะประดิษฐานอยู่ที่บริเวณด้านข้างนะคะตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่บริเวณก่อนที่จะเข้าบุญสถานของเราโดยมีความตั้งใจว่าเกล็ดของพญานาคนั้นนะคะก็จะประดับทำด้วยเหรียญในการเหรียญทองซึ่งเป็นเหรียญสลึงและเหรียญห้าสิบและหงายพระรูปของพระบาทสมเด็จพระ พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะคะแผ่ขึ้นสู่ท้องฟ้าเป็นการแผ่พระบุญญาธิการในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อปกป้องพสกนิกรชาวไทยทุกคนด้วยค่ะ ค่ะขณะนี้นะคะภายในศาลาปฏิบัติธรรมคณะสงฆ์กำลังดำเนินการเก็บสถานที่ที่พวกเราได้ร่วมประกอบพิธีบุญในภาคเช้า นะคะพวกเรามาเอาบุญด้วยการช่วย